สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหยกภาคินในรายการ Vintage Hit Song ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ ทางทีวีออนไลน์ เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า นะฮะ สามารถเข้ามารับชมรับฟังเนื้อหาสาระนะครับ ที่ทางรายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามไปพร้อมกันครับ ช่วงแรกของเราในวันนี้ช่วงของพักรบพบพัฒนาครับ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยกองสนับสนุนและขยายพันธุ์สัตว์สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดกำลังพลดำเนินการตรวจสอบปริมาณน้ำในคลองท่าลาด เพื่อประเมินความเสี่ยงที่อาจจะเกิดเอ่อล้นท่วมในพื้นที่อยู่อาศัยและก็พื้นที่ทางการเกษตร ตรงนี้ก็เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีนะครับ ซึ่งก็น้ำก็ทรงตัวไม่ส่งผลไม่ส่งผลกระทบแก่เกษตรกรในพื้นที่นะ ก็อยู่ที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเอง
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ